วันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำยีสต์นะคะ เพื่อจะเตรียมในการทำมันหมักยีสต์อาหารลดต้นทุนนะคะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะ
มียีสต์
มียีสต์
มี
มียีสต์นะคะ นี่ยีสต์
ตาล
มีน้ำตาล
ทราย
มีน้ำตาลทราย มียีสต์ ยีสต์นี่ขนาด 500 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย 1 กิโลนะคะ พอคนคนเรื่อยๆ ก็จะเกิดฟองนะคะ นี่จะเกิดฟอง ทีนี้ใส่อะไรอีกคะ ใส่ปุ๋ยยูเรียเอายูเรียใส่ เอายูเรียใส่ อันนี้เราคนมาประมาณ 10 ถึง 15 นาทีแล้วนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะ
วาง
วางใส่ปุ๋ยยูเรีย อันนี้เขาให้ใส่ 5 กิโลนะคะ แต่ว่าจะลองใส่สัก 3 กิโลนะคะ ไม่อยากใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ1 กิโลแล้ว พอแล้วครับลูก วันนี้ค่ำหน่อยนะคะมัวแต่ไปซื้อไม้ยูคา2 กิโล นี่ค่ะผู้ช่วย